สวัสดีครับและสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่นะฮะหลังจากที่เราส่งมอบ BRV ไปแล้วนะครับกับพี่ทรายกับพี่เจี๊ยบ นะมาจากระยองนะฮะ โอ้มุมนี้สวยมากนะฮะ กับ โตโยต้า Vios 1.5J นะฮะ มี ABS นะครับคันนี้ปี 2008 นะครับราคาเบาสุดๆนะครับราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะฮะ219,000 บาทนะจัดได้เต็มฟรีดาวน์ตกครั้งว่าอยู่ที่ 4,622 บาท 4,622 บาทนะฮะ ใครที่อยากได้รถ ราคาเบานะต้องรีบจัดณตอนนี้คันนี้ราคาเบาสุดละนะครับแล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะฮะ 4,622 บาทนะ ก็ต้อง เรียกว่า เป็นรถที่น่าใช้นะครับทนไม้ทนมือนะใช้งานดีไม่จุกจิกนะ ซ่อมนอกก็ได้ซ่อมในก็ดีนะ ซ่อมนอกอุ่นใจซ่อมในอุ่นจังแฮะไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องละคุ้นๆนะ ก็ยางใหม่สี่เส้นเลย นะ ล้อกระทะนะครับมีฝาครอบล้อ คือรถอย่างที่บอกไปนะรถผมก็แต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ปี Vios 2017 นะตอนนั้นออกป้ายแดงก็ล้อกระทะเหมือนกันนะครับก็มีพอมีงบหน่อยเราก็ใส่ล้อมือสองตอนนี้ผมยังใส่ล้อมือสองอยู่นะเสียดายยางนะอยากให้ใช้ยางให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับล้อขอบซิ่งนะฮะก็ค่อยว่ากัน นะใครที่ คืออยากได้รถไปใช้งานเนี่ยผมก็แนะนำ Vios นะทนไม้ทนมือนะครับ ไปไหนก็ดีนะไม่จุกจิกนะไม่งองแง นะไม่ร้องอุแวะอุแวะแฮะนะ <laughs> นะครับ ใช้ทำงานเนี่ย ไม่ต้องตากแดดตากฝนเนี่ยไม่ต้องเอาถึงดินผมไปหมดละไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะอย่างเงี้ย นะใช้ทำงานจริงๆอย่างเงี้ยผมก็แนะนำนะ Vios มันทนนะเครื่องโหสุดยอดแล้วฮะ เนี่ยฮะยางใหม่สี่เส้น ABS พร้อมนะครับ ติดฟิล์มนะครับเบาะหนังไอ้เบาะผ้าตัวทีเบาะผ้าครับผมสะอาดสะอ้านนะฮะ เบาะผ้าเนี่ยนะฮะ ก็ ผมก็เบาะผ้าอยู่เหมือนกันนะครับแต่แนะนำใช้ให้โทรมใช้ให้สุดๆก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเบาะหนังนะเบาะหนังเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ไม่แพง หลักพันนะเกรดดีหน่อยก็ 7-8 พันอะไรประมาณนี้ครับ นะฮะเล่มคู่มือก็ยังอยู่นะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะฮะโอ้อันนี้ตอนเช้าเลยนะ8 โมง <laughs> ยังร้อนอยู่เลยคันนี้เติม E20 ได้นะครับประหยัดกันเลยทีเดียวเครื่องยนต์ก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับ ก็ เติม E20 ได้ก็ยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่เลยนะสีบรอนเงิน นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลงสเกิร์ตเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ นะ คือ แต่ถ้าใครสายซิ่งเนี่ยไม่ต้องใส่โหลดอย่างเดียว <laughs> โหลดอย่างเดียวลงล้อขอบ15อะไรเงี้ย มีไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนั้นนะครับอันนี้ไฟทับทิมเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันยังไม่ได้เปิดนะไฟตรงนี้มันออกด้วยนะจริงๆนะฮะ เกียร์รุ่นตัว J นะฮะ มุมนี้มันสวยดีนะผมว่า นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเปิด ห้องเครื่องให้ดูนะครับโอเคฮะสักครู่ครับ ประมาณนี้นะครับเติม E20 ได้นะดูจากตรงนี้เลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ข้างหลังก็น็อตประมาณนี้ นะฮะ <laughs> แล้วก็ เนี่ยฮะ มีถาดท้ายเข้ารูปนะฮะ ตรงรุ่นเลย นะถาดยางนะ แล้วก็มีแผ่น กั้นตรงนี้นะฮะ ยางอะไหล่นะกุญแจอยู่ครบนะครับถุงกุญแจตรงนี้ นะไม่แรงนะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบเลย นะฮะ โอเคนะครับ ก็ นี่ผมเปิดไฟให้แล้วมันติดแล้ว นะฮะสวยงาม ไฟทับทิมเนาะเขาเรียกไฟอะไรอ่ะ นะ ไฟทับทิมไฟตัดหมอกหรือเปล่า นะสวยงามสวยมากนะครับตรงท้ายมัน นะ เพราะว่าเรามาดูด้านหน้านะห้องเครื่อง เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับ 1.5 นะ VVTi นะเป็นเครื่องประหยัดน้ำมันนะครับ น็อตก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวนะครับรถมือเดียว นะฮะ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะเป็นเครื่องที่ ใช้งานดีนะทนอย่างที่บอกเครื่องวีออสเนี่ยทน นะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ไม่อืดนะวีออสรุ่นเนี้ยแต่ถ้าเป็นรุ่นผมอะรุ่นใหม่อะมันจะอืดนะอีโคคาร์ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะข้างนอกร้อนมาก กลับเข้ามาข้างในนะครับ ก็ต้องบอกว่าเลขไมล์อยู่ประมาณ 185,000 นะครับ แล้วก็รอบเครื่องเนี่ย ก็นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบให้ดูฮะ นี่ฮะ ตรงนี้เรือนไมล์จะอยู่ตรงกลางเนาะรุ่นนี้ ก็ผมรู้สึกว่าแอร์เย็นนะแค่เปิดประมาณนี้เองไม่ได้เร่งสุดนะครับเหมือน หลายๆคันนะฮะ ก็ เดี๋ยว ให้ดูกระจกก่อนละกันเกรดรถตัวเจก็จะเป็น ปรับมือนะครับถ้ากระจกมองข้างนะครับ แต่กระจกข้างนี้จะเป็นไฟฟ้านะฮะที่ สมบูรณ์มากนะฮะ นี่ฮะ นะครับ นี่ครับ ด้านซ้าย นี่ครับ โอเคฮะแล้วก็ไฟตรงกลางนะครับเช็คให้ก่อนแล้วกัน นี่ครับติดนะฮะ ขอปิดไว้นะเดี๋ยวแบตหมด <laughs> แอร์เย็นนะครับ วิทยุเครื่องเสียงใช้งานดี
นะครับ แค่รู้อย่างนี้คุณทูลก็รู้สึกว่าโอ้
นะฮะ search เจอแทบทุกคลื่นเลย นี่ฮะ
ใช้ลดหย่อน
ใหม่
รายการ33มีเจ้าหน้าที่กำลัง
แปลงก็ไม่
มาจากกระบวนการผลิตและแปร
เนี่ยฮะ แอร์เย็นนะครับ ขับง่ายฮะเกียร์ก็ประมาณนี้แถมประหยัดน้ำมันด้วย ประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอ้านภายในสะอาดครับผมสะอาดสะอ้านมากนะครับ ก็กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ ที่มาเสริมนะครับคันนี้สรุปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจก่อน ประมาณนี้นะฮะ นะครับคันนี้สรุปเลยนะครับเป็น Toyota Vios 1.5J นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ ABS นะครับมี ABS ด้วยนะฮะปี 2008 นะครับในราคา 219,000 บาทนะครับ 219,000 บาทซื้อเงินสดรับรถได้เลยนะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไป นะผ่อน สบายครับเบาๆนะ 4,622 บาท รายละเอียดยังไงเดี๋ยวคุยกับทางพี่แอนได้นะครับถ้าใครสนใจอะไรยังไงคันนี้นะฮะคุยกับทางพี่แอนได้เลยนะเบอร์ 0852491987 นะร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 1เลยซอย 9 มาซ้ายมือชื่อเต็นท์ทาวิตนะครับ รายละเอียดผมลงไว้ใต้ล่างคลิปนะตรงช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยทาง YouTube นะฮะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะที่กำลัง ไม่ใช่ที่ติดตามกันมานะครับอยากให้100,000 sub เร็วๆนะครับ สมองผมเบลอหมดแล้วหิวข้าวนะตื่นมาหิวข้าวเลย8 โมง <laughs> มาส่งพี่เจี๊ยบกับพี่ทรายนะตอน8 โมงนะมาจากระยองนั่นแหละฮะแล้วก็มีลูกค้าคนนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับมาจากระยองเหมือนกันมาจะมาดูวิโก้วันนี้แล้วก็พี่ เสริมนะมาจากประจวบนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะประจวบ กับ Civic นะวันนี้จะมาดู Civic จบหรือไม่จบยังไงรอผลได้เลยนะครับถ้าจบก็จองเซ็นไฟแนนซ์ จองแล้วแหละแต่ถ้าจบก็คือเซ็นไฟแนนซ์นะรอผลอีกทีแต่ถ้า หรือไม่ถ้าหลุดจองไงเดี๋ยวผมจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับกับ Civic นะครับส่วน Isuzu นะครับ พี่สำเริงอยู่สุราษฎร์นะฮะ ผ่านแล้วนะรอรับรถอีกทีหนึ่งนะครับสนใจคันไหนก็ทักแชท add ไลน์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยส่วนอเมร่านะวันนี้จะโอนจองหรือไม่นะครับถ้าไม่ก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับกับหลายๆคนใครที่มองอเมร่าอยู่นะ โอเคครับผมไปแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ